มนาโรควูบเหตุจากสมองหรือหัวใจอย่างไหนกันแน่ค่ะ โดยที่งานสัมมนาในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากทีมแพทย์ศูนย์สมอง และศูนย์หัวใจโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ โดยได้โดยดิฉันนีรนุชอมาตยกุลนะคะ จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดงานสัมมนาในวันนี้ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาหาคำตอบในช่วงแรกกันแล้วนะคะ กับหัวข้อโรควูบที่เกิดจากสมองค่ะ วิทยากรท่านแรกของงานสัมมนาครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมประสาทวิทยาค่ะ ท่านจบแพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับวุฒิบัตรสาขาประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยมหิดล Clinical Fellow ทางด้านโรคลมชัก จาก The Austin and Repatriation Medical Center มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลียค่ะ และท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษหน่วยประสาทวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี และกลุ่มงานประสาทวิทยา สถาบันประสาทวิทยาค่ะ และท่านพร้อมแล้วที่จะมาให้ความรู้และข้อมูลต่างๆ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือต้อนรับแพทย์หญิงสุธิดาเย็นจันทร์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติทางโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะมาร่วมในงานสัมมนาในวันนี้นะคะก็วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องของอาการวูบนะคะซึ่งก็กำลังเป็นที่สงสัยกันในคำถามในหลายท่านใช่ไหมคะว่าเอ๊ะวูบเนี่ยเกิดจากปัญหาทางแง่สมองหรือว่าเกิดจากปัญหาทางหัวใจหรือว่าเกิดจากปัญหาด้านอื่นวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะอาการวูบเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า fainting นะคะหรือว่า syncope นะคะหลายท่านอาจจะเคยมีอาการหรือว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะคะเพราะว่าอาการนี้เป็นอาการที่พบได้บ่อยนะคะเป็นปัญหาที่นำคนไข้มาสู่โรงพยาบาลอยู่ๆก็เอ๊ะเกิดอาการเหมือนวืดๆวูบๆอันนี้ก็แล้วแต่ว่า เราจะใช้ศัพท์คำไหนบรรยายอาการที่เกิดขึ้นบางคนก็อาจจะบอกรู้สึกวิวๆนะคะบางคนบอกมึนๆนะคะบางคนบอกวิงหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เกิดขึ้นกับใครได้บ้างนะคะบางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะเราก็แข็งแรงดีออกกำลังกายนะคะอย่างในภาพนี้นะคะเขาก็เป็นนักวิ่งใช่ไหมคะก็ต้องแสดงว่าร่างกายก็ต้องรับการฟิตซ้อมอย่างดีแต่บางครั้งอพอวิ่งไปหลายๆรอบเข้าก็วูบคาสนามหรือว่าเกิดกับกีฬาประเภทอื่นอันนี้เราก็เคยเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเทนนิสนักฟุตบอลอะไรก็ตามนะคะก็มีอาการที่เกิดวูบหรือว่ามีหน้ามืดหรือเป็นลมหมดสติอะไรกลางสนามกันเกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นกับใครได้อีกนะคะ คุณแม่บ้าน อันนี้ก็บ่อยงานบ้านที่ต้องก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยนะคะ เดินขึ้นลงบันไดซักผ้าเก็บผ้านะคะ ปัดกวาดของก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางทีเราอยู่ในสถานที่ที่คนแออัดนะคะ มีคนมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคอนเสิร์ตนะคะ หรือกลางที่ชุมนุมนะคะ หรือบางทีไปเที่ยวในสถานที่อากาศอึดอัดถ่ายเทไม่สะดวก โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อนจัดอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นคนเป็นลมกลางที่ประชุมหรือว่าในที่ชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย เด็กอายุน้อย หรือว่าเป็นผู้มีอายุก็ตามนะคะ ก็ต้องช่วยช่วยกัน ส่งต่อหามกันขึ้นมา